รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการคนครองธรรมค่ะ เดือนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเดือนอันประเสริฐ และมีความสำคัญต่อพี่น้องมุสลิมทั่วโลกค่ะ และในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นนะคะ ประชากรส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาอิสลามค่ะ เดือนรอมฎอนนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากจะเป็นการฝึกความอดทนในเรื่องของการถือศีลอดแล้วนะคะ เดือนรอมฎอนยังสอนให้รู้จักการปฏิบัติตนอย่างมีสติและมีปัญญานะคะที่สำคัญค่ะ เป็นการมอบความรักให้ซึ่งกันและกันค่ะ รายการคนครองธรรมในวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะได้มีหลักธรรมในเรื่องของการดำเนินชีวิตในช่วงของเดือนรอมฎอนสู่สันติสุขมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
ด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณาเสมอ ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจงประสบแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ครับเนื่องจากว่าเราอยู่ในบรรยากาศของเดือนรอมฎอนนะครับวันนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงต้นของรอมฎอนนะครับ ก็เป็นที่รับทราบกันโดยทั่วไปว่ารอมฎอนเป็นเดือนที่พระผู้เป็นเจ้านะครับได้ประทานลงมาเพื่อให้บรรดาผู้ศรัทธาบรรดามุสลิมนั้นได้ถือศีลในช่วงกลางวันนะครับแล้วก็ได้ปฏิบัติศาสนกิจอย่างมากมายในช่วงกลางคืนนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเรามาดูคำนิยามของคำว่ารอมฎอนมีความหลากหลายมาก เป็นเดือนแห่งการถือศีลอดเป็นเดือนแห่งการ ประกอบศาสนกิจในยามค่ำคืนเป็นเดือนแห่งการประทานคัมภีร์อัลกุรอานลงมานะครับซึ่งคัมภีร์อัลกุรอานนั้นเป็นคู่มือแห่งการดำเนินชีวิตเป็นเดือนแห่งการบริจาคเป็นเดือนแห่งการขออภัยโทษเป็นเดือนแห่งการ เฝ้าในยามค่ำคืนหนึ่งนะครับในช่วงปลายของเดือนรอมฎอนเราเรียกว่ารัตติกาลแห่งเกียรติยศนะครับหรือไลลาตุลกอดร์เป็นเดือนแห่งการบริจาคทานไม่ว่าจะเป็นทานบังคับหรือทานอาสานะครับ ฉะนั้นในวันนี้ผมขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน รอมฎอนเป็นเดือนแห่งการเสริมสร้างสันติสุขนะครับ ก็เป็นที่รับทราบเช่นกันนะครับว่าพระผู้เป็นเจ้านั้นได้สร้างมนุษย์มานะครับเป้าหมาย ต้องการที่จะให้เรานั้นอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นสังคมเป็นชาติเป็นประเทศนะครับและให้เรานั้นมาทำความรู้จักซึ่งกันและกันนะครับในบริบทที่ทุกคนนั้นมาจากชีวิตเดียวกันนะครับเป็นพี่น้องกันถึงแม้ว่าเราจะมีความต่างกันบ้างนะครับในเรื่องของสีผิวในเรื่องของภาษาในเรื่องของ แหล่งที่อยู่อาศัยนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับพระผู้เป็นเจ้าประสงค์ที่จะให้เรานั้นมาทำความรู้จักซึ่งกันและกันนะครับและก็ให้ทุกคนนั้นเชื่อว่าเราสามารถที่จะเป็นพี่น้องกันได้นะครับ รอมฎอนเป็นเดือนที่เราจะต้องวางแผนครับวางแผนการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องสอดรับกับหลักการของศาสนา ซึ่งบางทีพี่น้องของเรานั้นเข้าใจผิดมากเลยทีเดียวนะครับเข้าใจว่ารอมฎอนเป็นเดือนที่เราอดอาหาร เท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ รอมฎอนเป็นเดือนที่เราจะต้องอดอาหารด้วยอดเครื่องดื่มด้วยในภาคกลางวันนะครับและในขณะเดียวกันมันครอบคลุมถึงเดือนที่เราจะต้องระงับยับยั้งอวัยวะของเราทุกชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปากของเราลิ้นของเรานะครับเราควรอย่างยิ่งที่จะพูดในทางที่สร้างสรรค์ในทางที่เป็นบวกในทางที่เป็นประโยชน์นะครับเช่น เราให้ความรู้กับผู้คนอันมากมาย นะครับเราให้ข้อคิดนะครับเราสั่งสอนเราสั่งเสียนะครับคนที่เราต้องรับผิดชอบนะครับเป็นต้นว่าถ้าหากว่าเราอยู่ในสถาบันครอบครัวนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องสั่งสอนสั่งเสียลูกๆของเราให้อยู่ในกรอบของศาสนานะครับให้มีความเคร่งครัดต่อการปฏิบัติศาสนกิจทั้งในภาคกลางวันและก็ภาคกลางคืนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การละหมาด5เวลานะครับเราต้องรักษาไว้นะครับโดยเฉพาะผู้ชายนะครับหรือพี่น้องที่เป็นมุสลิมเราควรที่จะไปละหมาดกันที่มัสยิดหรือสุเหร่า นะครับหรือสถานที่ที่มีความเหมาะสมที่เราละหมาดรวมกันเป็นหมู่คณะนะครับเพราะว่าศาสนาอิสลามต้องการให้เราอยู่ในสังคมด้วยนะครับและในขณะเดียวกันเมื่อเราละหมาดอย่างเคร่งครัด5เวลานะครับสิ่งที่ตามมาทั้งทางตรงและทางอ้อมนั่นก็คือสังคมเกิดสันติสุขนะครับเมื่อทุกคนทำความดี เมื่อทุกคนมั่นคงอยู่ในความดีนะครับสันติสุขก็จะตามมาอย่างแน่นอนนะครับนั่นคือเรื่องแรกก็คือเรื่องของการละหมาดส่วนพี่น้องนะครับสตรีมุสลิมหรือเป็นมุสลิมบ้านนั้นถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่สะดวกนะครับในการออกไปละหมาดที่มัสยิดก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ละหมาดกันที่บ้านก็ได้ที่ห้องส่วนตัวของเราก็ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเรา ไม่ควรนะครับที่จะปฏิบัติในเดือนรอมฎอนเลยนะครับก็คือการ เอะอะโวยวายนะครับการไม่สำรวมตนเพราะเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่เราจะต้องใช้ความอดทนอดกลั้นที่สูงมากนะครับเราอดอาหารอดเครื่องดื่มในช่วงกลางวันนั้นถ้าในบ้านเราในประเทศไทยบ้านเรานะครับเราใช้ประมาณ13ชั่วโมงถึง14ชั่วโมงโดยประมาณนะครับเราไม่กินไม่ดื่มบางทีอารมณ์ของเรามันก็ฉุนเฉียวบ้างนะครับแล้วก็บางทีอาจจะมีคนเขาอาจจะมาต่อว่าต่อขานเราบ้างฉะนั้นเราก็ต้องมีเครื่องมือในการที่จะปกป้องนะครับเครื่องมือที่ทางศาสนาอนุญาตให้เราใช้เป็นเกราะในการป้องกันสิทธิของตัวเองก็คือในเรื่องของความอดทนนะครับแล้วก็บทขอพร สมมุติว่าใครสักคนหนึ่งมาหาเรื่องเรานะครับจะมาชวนทะเลาะกับเราเราในฐานะที่เป็นผู้ที่ถือศีลนั้น เราไม่ควรที่จะโต้ตอบทันทีนะครับ เราไม่ควรที่จะหัวเสียทันทีแต่ให้เราใช้สติปัญญานะครับแล้ว มีบทขอพรอยู่บทหนึ่งนะครับที่ศาสนทูตได้สอนว่าอินนีซอเอ็ม อินนีซอเอ็มแท้จริงฉันถือศีลอดนะแท้จริงฉันถือศีลอดนะครับตรงนี้ก็เป็นการเตือนตัวเองและก็เป็นการเตือนคู่กรณีด้วยนะครับว่าเราไม่ควรทะเลาะกัน นะครับเราควรที่จะ อยู่ในกฎเกณฑ์กติกาของศาสนาเพราะศาสนานั้นไม่ประสงค์ที่จะให้เรานั้นทะเลาะเบาะแว้งนะครับแล้วก็ท่านศาสนทูตก็มาแนะนำอีกนะครับว่าการทะเลาะเบาะแว้งนั้นอนุญาตให้แค่3วันเท่านั้นเองถ้าเกิดจากนั้นก็มีความผิดก็คือมีบาปนั่นเองนะครับฉะนั้น ในเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่เราจะต้องให้อภัยซึ่งกันและกันตรงนี้ก็มีความสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับ จากนั้นในเดือนรอมฎอนศาสนาส่งเสริมสนับสนุนให้เรานั้นหยิบยื่นความรักให้กันและกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความรักที่เป็นรูปธรรมความรักที่จับต้องได้ความรักที่มีชีวิตเช่นนะครับการ บริจาค ทานจะเป็นทานบังคับก็ดีนะครับเช่นซะกาต หรืออาจจะเป็นทานอาสาเช่นการซอดาเกาะห์ทั่วๆไปนะครับสำหรับการเลี้ยงอาหารสำหรับผู้ที่ถือศีลอดด้วยกันนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามมาก ท่านศาสนทูตหรือท่านศาสดาได้แนะนำไว้ว่าผู้ใดใครก็ตามแต่นะครับที่ถือศีลอดด้วยแล้วในขณะเดียวกัน ก็เลี้ยงอาหารสำหรับผู้ที่ถือศีลอดนะครับเขาจะได้ผลบุญเท่ากับ คนคนนั้นถือศีลอดคือเท่ากับว่าผลบุญที่เราเลี้ยงอาหารเราก็จะได้ ไม่ลดหย่อนเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ศาสนา ได้ให้ความสำคัญมากในเรื่องของการให้ นะครับประการต่อมานะครับการให้ ที่มีประโยชน์มากที่สุดนะครับก็คือการให้อภัยนะครับให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับศาสนาไม่ต้องการให้เราเครียดแค้นชิงชังศาสนาให้เรานั้นให้อภัยซึ่งกันและกันเพราะการให้อภัยเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับศาสนาส่งเสริมสนับสนุนให้เรานั้นเป็นประชาชาติมือบนนะครับประชาติมือบนก็คือประชาติที่มีแต่ให้นะครับซึ่งการให้นั้นบางคนก็เข้าใจผิดนะคิดว่ามุสลิมจะต้องให้สำหรับมุสลิมด้วยกันใช่หรือไม่นะครับจริงๆแล้วเราเข้าใจผิดกันมาตลอดนะครับการให้นั้นเราให้สำหรับทุกคนได้เลยนะครับพี่น้องศาสนิกของเราก็ได้นะครับในเดือนรอมฎอนแล้วเราจะได้ผลบุญเป็นทวีคูณหรือแม้แต่เราให้อาหารสำหรับสัตว์นะครับเราไปเจอแมวเราให้อาหารแมวเราไปเจอสุนัขเราให้อาหารสุนัขนะครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะมุสลิมให้อาหารสุนัขได้หรือนะครับได้ครับและก็ได้บุญด้วยนะครับเพราะในอดีตที่ผ่านมานั้นนะครับท่านนบีได้เล่าเรื่องนะครับว่าผู้หญิงนางหนึ่งนะครับเขาไปเห็นสุนัขในขณะที่กำลังเกลือกกลั้ว หิวน้ำจัดนะครับและหล่อนก็ใจดีนะครับหล่อนก็นำ น้ำจากบ่อหนึ่งนะซึ่ง เอาน้ำมาด้วยความทุลักทุเลนะแต่ด้วยความที่นางมีคุณลักษณะอันประเสริฐก็คือมีความเมตตานางสามารถเอาน้ำมาให้สุนัขดื่มได้นะครับท้ายที่สุดสุนัขก็หายจากความหิวความกระหายนะครับและท่านศาสนาทูตได้บอกว่าผู้หญิงนางนี้เป็นชาวสวรรค์นะครับนี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเท่านั้นเองว่าในเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่เราจะต้องแบ่งปันความรักกันและกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ สมาชิกในครอบครัว เป็น คุณพ่อคุณแม่นะครับเป็นสามีภรรยา เป็นลูกๆนะครับเราต้องแบ่งปันความรักกันพูดกันดีๆพูดให้กำลังใจกันนะครับหรือเพื่อนบ้านของเราเพื่อนบ้านนี่สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับท่านศาสนาทูตของเราท่านได้ให้ความสำคัญกับเพื่อนบ้านมากท่านบอกว่า นะครับยิฟรีนนะครับหรือมาลาอิกัตที่ชื่อว่ายิฟรีนนั้น มาสั่งเสียกับท่านบ่อยๆ เกี่ยวกับความสำคัญของเพื่อนบ้าน จนกระทั่งนะครับท่านเข้าใจว่าเพื่อนบ้านเนี่ยสามารถรับมรดกกันได้นะครับในมุมของอิสลามในทัศนะของอิสลามนั้นเพื่อนบ้านแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่1เพื่อนบ้านที่เป็นญาติแล้วก็เป็นมุสลิมด้วยกัน อันนี้ถือว่าสำคัญมากถือว่าใกล้ชิดที่สุดประเภทที่2ก็คือเพื่อนบ้านที่เป็นมุสลิมเท่านั้นนะครับ และประเภทที่3ก็คือเพื่อนบ้านเป็นพี่น้องชาวต่างศาสนิกนะครับซึ่งเรามีความเชื่อต่างกันศาสนาที่ต่างกันนะครับแต่ศาสนาก็ไม่อนุญาตให้เรานั้นทะเลาะเบาะแว้งนะครับศาสนาส่งเสริมสนับสนุนให้เรานั้นทำความดีกันและกันรักษาสิทธิซึ่งกันและกันนะครับอย่าไปทำร้ายกันอย่าไปบูลลี่กันอย่าไปด้อยค่ากันนะครับอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่กันและกันนะครับแม้กระทั่งว่าท่านศาสดาเนี่ยนะครับได้แนะนำว่าสมมติว่าเราซื้ออาหารการกินมานะครับแล้วเราซื้อมาจำกัดนะครับเวลาเราทานเราถ้าไม่มีความสามารถที่จะให้เพื่อนบ้านได้แม้กระทั่งเปลือกนะครับของผลไม้อันนั้นก็ไม่ควรที่จะให้เพื่อนบ้านเห็นนะครับเพราะเกรงว่าเพื่อนบ้านอยากจะกินอยากจะทานเหมือนที่เรากินและทานนะครับนี่คือความละเอียดอ่อนที่ศาสนาป้องกันสิทธินะครับป้องกัน หน้าที่นะครับแล้วก็ให้เรานั้นอยู่ด้วยกันด้วยความรักด้วยความเอื้ออาทรนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเดือนอัลกุรอานเนี่ย เป็นเดือนหนึ่งนะครับที่พระผู้เป็นเจ้าได้ประทานอัลกุรอานลงมาอัลกุรอานคืออะไรครับอัลกุรอานคือคู่มือมนุษย์อัลกุรอานคือคัมภีร์นะครับที่เป็นทางนำนะครับอัลกุรอานเป็นสิ่งบำบัดโรค ทั้งหลายทั้งปวงโดยเฉพาะโรคทางด้านจิตใจและโรคทางด้านสังคมอัลกุรอานเป็นข้อคิดข้อเตือนใจนะครับอัลกุรอานเป็นความเมตตานะครับฉะนั้นพี่น้องมุสลิมในเดือนรอมฎอนนั้นเขาก็จะให้เวลากับอัลกุรอานมากเหลือเกินนะครับบางคนเนี่ย เขาตั้งเป้าไว้เลยนะครับว่าเขาจะอ่านอัลกุรอานนะครับ ให้ได้1เที่ยว2เที่ยว3เที่ยวนะครับหรือบางคนก็คิดเป็นชั่วโมงเลยนะครับว่าวันหนึ่งเขาจะทุ่มเทให้กับการอยู่กับอัลกุรอานเป็นเพื่อนกับอัลกุรอานใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงนะครับหรือ 4-5 ชั่วโมงก็สุดแล้วแต่นะครับฉะนั้นอัลกุรอานเป็นเพื่อนที่แสนดีนะเป็นคู่มือการดำเนินชีวิตที่ทำให้เรามีขวัญและกำลังใจนะครับก็อยากจะฝากสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมนะครับที่รับฟังรับชมรายการของเราอยู่ในขณะนี้นะครับว่าวันใด วันหนึ่งนะครับที่เราไม่สบายใจ วันใดวันหนึ่งที่เราอาจจะเศร้าใจ ให้เรานั้นเปิดอัลกุรอานอ่านอัลกุรอานให้มากอ่านอัลกุรอานให้เยอะนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้เรานั้น ได้รู้ความหมายด้วย นะครับเพราะอัลกุรอานสอนเราอย่างนี้นะครับว่าศรัทธาชนแท้จริงศรัทธาชนนั้นเป็นพี่น้องกันนะครับอินนามันมุมินูนะอิควะแท้จริงศรัทธาชนนั้นเป็นพี่น้องกัน ทุกคนเป็นพี่น้องนะครับเราในฐานะที่เป็นมุสลิมนั้นเราเป็นพี่น้องกันฉะนั้นพี่น้องกับพี่น้องเราจะต้องปฏิบัติในสิ่งที่ดีเราต้องหยิบยื่นสิ่งที่ดีเราต้องให้สิ่งที่ดีนะครับ คำว่าอัลกุรอานใช้คำว่าศรัทธาชนนั้นไม่ได้หมายความว่านะครับเราจะต้องไปทะเลาะกับคนที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมก็ไม่ใช่อีกนะครับเมื่อศาสนาส่งเสริมสนับสนุนให้เรานั้นทำความดีกับผู้ศรัทธาทำความดีกับมุสลิมก็แน่นอนศาสนาก็ส่งเสริมให้เราทำความดีกับทุกๆคนนะครับทุกๆศาสนิกทุกๆศาสนาทุกๆเชื้อชาติหรือชาติพันธุ์นะครับแล้วก็ยัง กระจาย แผ่ไปยังสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเราต้องทำดีกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเราจะต้องทำดีกับสรรพสัตว์ด้วยเหมือนผมได้เรียนไปแล้วข้างต้นนะครับว่าสัตว์ทุกชนิดนะครับถ้าเราไม่ทำร้ายมันเรารักมันเราให้อาหารมันนะครับเราก็จะได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเช่นกันนะครับในเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่โอกาสที่ดีที่สุดเป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับเป็นช่วงที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าได้ประทานโอกาสนะครับให้เรานั้นขออำนวยพรกับพระองค์เยอะๆขอพรเยอะๆนะครับหรือพี่น้องมุสลิมเรียกว่าดูอานะดูอาเนี่ยเป็นอาวุธสำหรับผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับศาสนาอิสลามนั้นสอนเป็นระบบนะสอนในเชิงวิทยาศาสตร์ให้เรามีการวางแผนชีวิตการวางแผนทำงานให้ดีที่สุดนะครับและให้เราบริหารจัดการ นะครับให้ดีที่สุดเราทุ่มเท ทำงานอย่างเต็มความสามารถและให้เรานั้นนะครับมอบหมายทุกสิ่งทุกอย่างแด่พระผู้เป็นเจ้าสุดท้ายนะครับ ดูอานะดูอานี่สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับเพราะดูอานั้นเป็นอาวุธลับสำหรับ ผู้ศรัทธาทุกคนนะครับท่านศาสนทูตท่านบอกว่านะครับมนุษย์ที่อ่อนแอที่สุดก็คือมนุษย์ที่นะครับขี้เกียจขอดูอานะขี้เกียจขอดูอาฉะนั้นเมื่อเราทำอะไรอย่างเต็มที่แล้วก็อย่าลืมดูอาต่อพระผู้เป็นเจ้าถามว่าดูอานั้นเราขออะไรบ้างนะครับกลับไปสู่ ดูอาต้นหนึ่งที่ท่านศาสนทูตหรือท่านศาสดาเนี่ยสนับสนุนส่งเสริมให้เรานั้นขอกันเยอะๆก็คือดูอาต้นที่ว่าร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟินอาคิเราะติฮัสนะวะกีนาอาซาบันนาร์โอ้พระเจ้าของเราได้โปรดประทานความดีแก่เราในโลกนี้และโปรดประทานความดีแก่เราในโลกหน้าและขอพระองค์ทรงปกปักรักษาพวกเราให้พ้นจากไฟนรกนะครับเห็นไหมครับว่า บทขอพรดูอาที่ท่านนบีส่งเสริมและสนับสนุนนั้นครอบคลุมชีวิตทั้งหมด คำว่าความดีในโลกนี้นะครับเราตีความได้หลากหลายนะครับเช่นสุขภาพดีนะครับการเงินที่บริสุทธิ์นะครับครอบครัวที่อบอุ่นเพื่อนร่วมงานที่ดี นะครับ ผู้บังคับบัญชาที่ดีถ้ามีลูกน้องมีลูกน้องที่ดีมีคู่ชีวิตที่ดีนะครับนี่คือเขาเรียกว่า ฮัสนะในดุนยาความดีในดุนยาในโลกนี้และในขณะเดียวกันนะครับเราก็ต้องการความดีอีกครั้งหนึ่งในวันโลกหน้านะครับความดีในวันโลกหน้านั้นนักวิชาการไม่มีใครเห็นต่างนะครับทุกคนเห็นตรงกันทั้งหมดว่า สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมุสลิมความใฝ่ฝันสูงสุดของมุสลิมไม่ว่าใครก็ตามแต่สิ่งที่มุสลิมอยากได้จากพระผู้เป็นเจ้านั้นคือสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ในเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่เหมาะสมที่สุดนะครับเป็นห่วงเวลาที่ดีที่สุดเป็นความพิเศษที่สุดที่เราจะขอสวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับพี่น้องครับประตูสวรรค์มี8บานนะครับ หนึ่งในจำนวนนั้นที่ชาวรอมฎอนต้องการก็คือสวรรค์นะครับที่มีประตูชื่อไรจาน ประตูสำหรับผู้ที่ถือศีลอดนะฮะส่วนประตูซอดาเกาะห์ประตูบริจาคประตูละหมาดประตูการดิ้นรนต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์ ประตูของการสารภาพผิดก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับนี่คือสิ่งที่เราปรารถนามันเป็นความใฝ่ฝันอันสูงสุดของมุสลิมของผู้ศรัทธาทุกคนนะครับฉะนั้นในเดือนรอมฎอน10วันแรกนะครับก็เป็น10วันที่เราจะต้องใช้ความพยายามให้ถึงที่สุดนะครับมุ่งมั่นให้ถึงที่สุดทำความดีมากที่สุดเช่นกันนะครับ10วันที่2เราก็จะต้องวางแผน แล้วก็ทำให้ดีที่สุดกว่าในช่วง10วันแรกแล้วก็ช่วง10วันสุดท้ายนั้นเป็นจุดพีคที่สุดนะครับถ้าเป็นม้าก็ม้าตีนปลายนะที่เราจะต้องทุ่มเท ทุกสรรพกำลังนะครับทุ่มให้สุดนะครับถ้าเป็นนักธุรกิจเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องลงทุนให้มากที่สุดนะครับเพราะว่ากำไรมีแน่นอนแล้วนะครับในช่วง10วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเพราะในค่ำคืนนั้นเราจะมีค่ำคืนที่เรียกว่าไลลาตุลกอดร์นะ รัตติกาลแห่งเกียรติยศนะใครที่ได้เจอกับค่ำคืนนี้เขาจะได้รับความดีมากกว่า 1,000 เดือน 1,000 เดือนเท่ากับ 83 ปีกับอีก 4 เดือนนะครับฉะนั้นมันเป็นห่วงเวลาที่ทุกคนจะต้องวางแผนทุกคนจะต้องโฟกัส ศาสนกิจทุกตัวนะครับครับวันนี้นะครับเวลาของรายการได้ใกล้มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับผมก็ขอดูอาขออำนวยพรให้พี่น้องชาวรอมฎอนทุกคนนะครับมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่เข้มแข็งขอพระองค์ได้ทรงตอบรับศาสนกิจของเราทุกอย่างนะครับและขอให้พระองค์นั้นได้ ประทานพลังจิตพลังใจนะครับที่มั่นคงเผื่อว่าเราจะได้ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดตลอดเดือนรอมฎอนและตลอดปีนะครับแล้วก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านได้เจอกับการเฉลิมฉลองวันอีดิลฟิตรีนะครับขอให้ พระองค์ได้ประทานความสุขแก่พวกเราอย่างทั่วหน้านะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจงประสบแด่ทุกท่านสวัสดีและขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้และในประเทศไทย กับผมพลตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เนื่องในโอกาสเดือนรอมฎอนปีฮิจเราะห์ศักราช 1444 ได้เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง นะครับในวันสองวันข้างหน้า ซึ่งเดือนรอมฎอนในปีนี้เฉกเช่นทุกปี พี่น้องมุสลิมนะครับชาวไทยและในทุกประเทศในโลก ต่างก็จะยึดถือในการที่จะประกอบคุณงามความดี ในการที่จะขัดเกลาร่างกายจิตใจ และจิตวิญญาณประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีงาม จึงใคร่ขอถือโอกาสนี้ขอพรจากเอกอัลเลาะห์พระผู้เป็นเจ้า ได้โปรดประทานพรอันประเสริฐให้พี่น้องมุสลิมทุกคน ได้ประกอบศาสนกิจให้ประสบความสำเร็จ ให้ราบรื่น และขออำนวยพรให้พี่น้องทุกคน มีความสุขมีความจำเริญพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดความสงบสุขโดยเร็วต่อไปขอบคุณครับ
رمضان.
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับในวันนี้นะคะที่ได้นำหลักธรรมคำสอนของการดำรงชีวิตในช่วงเดือนรอมฎอนเดือนอันประเสริฐของพี่น้องมุสลิมค่ะเชื่อค่ะว่านะคะถ้าทุกคนค่ะยึดมั่นแล้วก็มีสติมีปัญญาแล้วก็มอบความรักซึ่งกันและกันก็สามารถที่จะปฏิบัติศาสนกิจในเดือนรอมฎอนได้อย่างสมบูรณ์ค่ะทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นรายการคนครองธรรมนะคะที่ได้นำหลักธรรมคำสอนมาฝากคุณผู้ชมในช่วงเดือนรอมฎอนเดือนอันประเสริฐในครั้งนี้ค่ะกลับมาพบหลักธรรมคำสอนได้ใหม่ในครั้งต่อไปในรายการคนครองธรรมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ